ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พศ 2563 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายดำรงธนสวัสดิพันธ์ ผู้อำนวยการกองการศึกษา เป็นประธานในการต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา โดยนำผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนักบริหารงานศึกษารุ่นที่ 27 อำนวยการท้องถิ่นระดับต้น และหลักสูตรศึกษานิเทศรุ่นที่ 3 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมศึกษาดูงาน ด้านการศึกษาสื่อการเรียนการสอน และการศึกษาพิเศษเด็กเรียนร่วมของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาล 2 วัดปราสาททอง